ก็ถ้าตอนนี้ผมแปลผิดหรือว่าผมติดเล่นมากเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใส่มุกในการพากย์ไปด้วย มันจะรู้สึกให้ตัวผมเองไม่รู้สึกเบื่อครับ เกิดไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เฮ้ยหลี่หยุนเสี่ยวผู้นี้ช่างมากไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมจริงๆ ถ้าเป็นเช่นนี้เหล่านักปราชญ์และบัณฑิตที่ตายไปเมื่อครู่ก็เท่ากับว่าพวกเขาตายอย่างไร้ค่านะสิ สมบูรณ์แบบถ้าเป็นอย่างที่ท่านเสนาบดีกรมวังพูดไปเมื่อครู่นั้น นี่ก็เท่ากับว่าเจียเหลียนยี่ก็ต้องมีความผิดเพราะว่าหลานของเขาได้ทำการใส่ร้ายป้ายสีข้า อีกทั้งตัวเขาเองยังเป็นผู้นำของสถาบันจอมปราชญ์ถ้าคนในสถาบันทำผิด ผู้นำเองก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบในครั้งนี้ นี่ท่านเจียตัวท่านเองก็น่าจะรู้นี่ ว่ากฎหมายนั้นไม่สามารถยืดหยุ่นได้โอ้ยลีหยุนเซียว หลานข้าเป็นคนกระทำไม่ใช่ข้าสักหน่อย อาบาทได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับข้าด้วย สถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่พวกเราทั้งสองคนทำไปเมื่อครู่นั้นถูกคลี่คลายลงไปแล้วจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ เจ้าเด็กนี่คือหลานชายของข้าจริง ๆ หรือไม่เนี่ย เฮ้ยตระกูลหลีนั้นมีอำนาจทางการทหารอย่างมากมาย ในการศึกสงครามตระกูลที่มีอำนาจทางการทหารนั้นต้องมีความสำคัญมากกว่าสถาบันจอมปราชญ์ของท่านเจียเหลียนยี่อย่างแน่นอน การบุกทะลวงของหลี่ชุนหยางและหลี่หยุนเซียวไม่เพียงแต่สังหารราชองครักษ์หรือแม้แต่นักปราชญ์แต่จนถึงตอนนี้ข้ากลับเอาผิดอะไรเขาไม่ได้มิหนำซ้ำเขายังสามารถทำให้เจียเหลียนยี่ได้รับโทษประหารอีกด้วย ถ้าเกิดข้าสังหารเจียเหลียนยี่เหล่าราษฎรในอาณาจักรเทียนซุยก็คงไม่พอใจเป็นแน่ แต่ถ้าข้าไม่ทำอะไรเลยหลี่หยุนเซียวดูท่าว่าตัวเขาเอง คงจะไม่หยุดเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน เจียเหลียนยี่นั้นเป็นจอมปราชญ์ของอาณาจักรเทียนซุยของเรา ในขณะเดียวกันเขายังเป็นอาจารย์คนแรกของข้าอีกด้วย การกระทำความผิดของเขาในครั้งนี้เป็นหลานชายของเขา ไม่ใช่ตัวเขา จากชื่อเสียงและเกียรติยศที่ท่านอาจารย์เจียเหลียนยี่ได้กระทำมาไว้ วันนี้ข้าอภัยโทษให้เขาทั้งสิ้น ส่วนเหล่านักปราชญ์คนอื่นๆ ที่ดูหมิ่นตระกูลหลี่ในวันนั้น ลากพวกเขาออกไปและประหารให้สิ้นซะ นี่คือโทษสำหรับการดูหมิ่นตระกูลหลี่ ขอบคุณพะยะค่ะฝ่าบาทสมควรอย่างยิ่ง สมควรอย่างยิ่ง นี่น่ะเหรอราชครูผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเทียนซุย ชายแก่ผู้นี้ไม่สนใจอะไรเลยทั้งสิ้น สนใจแต่ชีวิตของตัวเองเท่านั้นต่อให้คนในสถาบันจอมปราชญ์ของเขาต้องตายไป เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเลยสักนิด การตัดสินใจของข้าในครั้งนี้น่าจะทำให้พอใจได้ทั้งสองฝ่าย เจียเหลียนยี่นั้นก็ไม่ต้องถูกโทษประหาร ส่วนหลี่หยุนเซียวนั้น การที่เขาสังหารหลานชายของเจียเหลียนยี่ก็ไม่มีความผิด อาบาทข้าคิดว่าเราไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าเจียเหลียนยี่นั้น เป็นคนที่ยึดมั่นในความยุติธรรม และเป็นคนที่ปฏิบัติตามกฎหมายของแผ่นดินเป็นอย่างดี จริงอยู่ว่าข้างนอกเขานั้นอาจจะน้อมรับพระราชโองการของฝ่าบาทแต่ข้างในภายในใจของเขานั้น ซึ่งดีว่าคนของเขาได้ทำผิดลงไป เขาพร้อมเต็มใจที่จะยอมรับความตายพะยะค่ะและนอกจากนี้กฎหมายนี้แม้แต่ตัวองค์ชายยังไม่สามารถฝ่าฝืนได้ การที่ตัวเขาสามารถได้รับการอภัยโทษได้ นั่นก็แปลว่าเขามีความสำคัญมากกว่าองค์ชายอย่างนั้นเหรอพะยะค่ะ เอ้ยไอ้เจ้าเด็กเวรเฮ้ยหยุดพูดได้แล้ว ตัวข้ากำลังจะรอดอยู่แล้วเชียว น้อย นี่เจ้านะพูดเลยนะลีหยุนเซียวอภัยโทษสำหรับข้าในครั้งนี้เป็นความประสงค์ส่วนตัวของฝ่าบาท
หยุด การ
การที่เจ้าทำเช่นนี้ นี่เจ้าคิดจะขัดขืนพระราชโองการอย่างนั้นหรือ นี่เป็นพระประสงค์ของฝ่าบาท แต่เจ้ากลับทำเช่นนี้ แปลว่าเจ้าไม่ให้เกียรติองค์จักรพรรดิเลยเฮ้ยรู้จะสรรหาคำไหนมาด่าเจ้าเลยนะ อีกอย่างไม่ต้องมาพูดความในใจของข้าทั้งที่ข้าไม่ต้องการเฮ้ย ภาพแบบนี้ทำไมมันดูคุ้นๆจังแฮะ
ดูท่าว่าตอนนี้คงจะชัดเจนแล้ว ฝ่าบาทนั้นไม่อยู่ในสายตาของข้าเลยแม้แต่นิด
นั่นไง มันยอมรับออกมาเองเลย นี่มันอะไรกันของเขาเนี่ย
เอ้ยเล่นยอมรับไปแบบนั้น ดูท่าว่าคงจะไม่มีข้อแก้ตัวอื่นแล้วสินะ แต่ข้ายังอยากได้ยินใหม่อีกสักรอบหนึ่ง ใช่แล้วฝ่าบาทนั้นไม่อยู่ในสายตาของข้าเลยแม้แต่นิด เอออึ้งอึ้งกันทั้งท้องพระโรงหลี่หยุนเซียวเมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ นายน้อยหยุนนี่ตัวท่านทำอะไรลงไปเนี่ย อุตส่าห์กำลังจะจบแบบสวยงามแล้วแท้ๆอยู่ดีๆเขาถึงได้เปลี่ยนจุดยืนและพูดเช่นนั้นออกมาล่ะเฮ้ยหลี่หยุนเซียวน้อยแน่เจ้า ช้าก่อนฝ่าบาท ตัวข้าหลี่หยุนเสี่ยวผู้นี้นั้นให้ความเคารพต่อฝ่าบาทเป็นอย่างยิ่ง แต่ทว่าสิ่งที่ข้าพูดออกทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความคิดของเจียเหลียนยี่ผู้นั้น ตัวข้านั้นได้พูดและได้คิดตามคำสอนของเขาที่มีต่อเหล่าสาวกของเขา ในตอนแรกนั้นข้าเองก็ไม่คิดว่าเจียเหลียนยี่ผู้นี้จะมีความมักใหญ่ใฝ่สูง ข้าได้มาเห็นด้วยตาว่าสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปในวันนี้นั้น เขาไม่มีความจงรักภักดีต่อฝ่าบาทเลยพะยะค่ะน้อยนี่แกแถไปเรื่อยเลยนะ อย่าเพิ่งตกใจไปข้ายังมีอีกชุด เจียเหลียนยี่ผู้นี้กล้ากระทำต่อการขัดพระราชโองการของฝ่าบาท นั่นเป็นเพราะเขาคิดว่าตัวเขาเองได้กุมหัวใจของราษฎรไว้มากมายในอาณาจักรแห่งนี้ บางทีข้าคิดว่าเจียเหลียนยี่ผู้นี้เขาคิดว่าตัวเขานั้นมีความยิ่งใหญ่และชื่อเสียงที่มากกว่าฝ่าบาท บัลลังก์นั่นควรจะเป็นของเขามากกว่า อึ้งอึ้งไปเลยสิ ไม่ได้อึ้งในความเก่งนะ อึ้งในความแถเก่งของแกนี่แหละ น้อย น้อยนะแก ไอ้ หลี่หยุนเสี่ยวผู้นี้ไม่เพียงแต่ให้ข้าอภัยโทษให้เจียเหลียนยี่ ในตอนนี้นั้นเขากลับกล่าวหาเจียเหลียนยี่ว่าเป็นกบฏต้องการบัลลังก์ของข้าอีก ไม่ไหวแล้วโว้ยไอ้เด็กเวร คนที่มันน่าจะโดนโทษใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นมันน่าจะเป็นแกมากกว่า เอ๊ะท่านราชครูเจีย ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ทำใจดีไว้ขอรับ จอมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่กลับพ่ายแพ้เสียท่าให้กับเด็กหนุ่มผู้นี้อย่างนั้นเหรอ นี่แกนะมาทำอะไรอีกกัน อ๋อข้านะมาเช็คดูว่าเขาตายจริงหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่สิ
ช่างสมกับเป็นท่านจอมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ ตัวเขาเองนั้นไม่เลือกที่จะยอมรับการอภัยโทษจากฝ่าบาท เพราะเขาเองเป็นจอมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ยึดในความเที่ยงธรรม ในเมื่อตัวเขาเลือกที่จะสำนึกผิดและจบชีวิตลงด้วยตัวของเขาเอง การกระทำเช่นนี้ พวกเรานั้นควรจะเห็นอกเห็นใจเขาและให้อภัยกับโทษที่เขาเคยกระทำไปซะ <laughs> หลี่ยุนเซียวผู้นี้โหดร้ายเกินไปแล้ว จิตใจของเขานั้นทำด้วยอะไรกัน ท่านอาจารย์เจียก็ตายไปแล้ว แต่เขากลับยังมายืนเยาะเย้ยต่อหน้าเขาอีก คนเช่นนี้อันตรายเกินไป พวกเราไม่ควรเป็นศัตรูของเขา <coughs> หลี่ยุนเซียวผู้นี้ แต่อย่างไรเสียในตอนนี้นั้นข้าไม่ควรจะทำให้ตระกูลหลีต้องโกรธเคือง เพราะท่านอาจารย์เจียเลียนยี่ในตอนนี้ได้ตายไปแล้ว คนตายก็ไร้ประโยชน์ทั้งสิ้น หลี่ยุนเซียวได้กล่าวถูกต้องแล้ว ท่านเจียเลียนยี่ได้สำนึกผิดด้วยการจบชีวิตด้วยตนเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราควรให้อภัยเขา เจียเหลียนยี่ อย่างไรเสียตัวของเขานั้นก็เป็นถึงจอมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักร เราควรจะให้เกียรติจัดงานศพให้แก่เขาและไว้อาลัยให้ราชครูผู้นี้เป็นเวลา1 วัน ไปไปรีบกลับไปเถอะ ขืนยืนต่อล้อต่อเถียงกับเจ้านี่มีหวังโดนมันเล่นงานจนกระเลือดตายอีกเป็นแน่ ท่านผู้นำหลีการที่พวกท่านทั้งสองบุกเข้ามาหาข้าถึงราชวัง อีกทั้งยังสังหารราชองครักษ์ไปอีก คงจะมีเรื่องเร่งด่วนมากสินะไหนท่านลองพูดมาสิ อยู่นิ่งเลยตาแกเดี๋ยวข้าน่ะจัดการเอง เอาเช่นนั้นก็ได้อย่างไรเสียข้าก็แถไม่สู้เจ้าหรอก ทูลฝ่าบาท ตอนนี้พวกเรานั้นได้เสียเมืองไปโถไปแล้ว และตอนนี้กองทัพของอาณาจักรร้อยอสูรเฮ้ยคนละเรื่องอาณาจักรร้อยค้างคาวพวกเขานั้นได้เข้าปิดล้อมมหานครทองคำจัตุรัสอยู่ณตอนนี้ พวกเราต้องทำการส่งกองทัพเข้าไปช่วยเสริมในการต่อสู้ นี่พวกเจ้านั้นมีอะไรอื่นอีกไหม มีอะไรอื่นอย่างนั้นเหรอฝ่าบาทตอนนี้พวกเราต้องรีบจัดกองทัพเข้าไปช่วยต่อสู้ ในมหานครเมืองทองคำจัตุรัสได้โปรดมีพระราชโองการด้วยพะยะค่ะ นี่หลี่หยุนเซียว สารทางการทหารเรื่องนี้ข้าได้ยินมาเมื่อหลายวันก่อนแล้วหัวข้านั้นได้ทราบดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่น่ะเหรอคือข่าวด่วนที่เจ้าพูดมาเฮ้โดนข่าวนี้แกโดนแน่หลี่หยุนเซียวเจ้ากล้าดียังไง เรื่องเร่งด่วนอย่างนั้นเหรอเรื่องนี้น่ะ ถูกแจ้งต่อองค์จักรพรรดิไปหลายวันก่อนแล้วนี่น่ะเหรอคือสิ่งที่เจ้าสังหารเหล่าราชองครักษ์อีกทั้งที่ปรึกษาสำคัญของเสด็จพ่ออีก โทษในครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก เอ๋ข้าอย่างนั้นเหรอ องค์ชายใหญ่ดูท่านเองน่าจะเก่งกาจไม่เบานะ ถ้าตัวท่านเก่งกาจถึงเพียงนี้ เหตุใดจึงไม่อาสาร่วมรบในชายแดนด่านแรกที่ต้องเผชิญกับอาณาจักรร้อยค้างคาวล่ะหรือว่าตัวท่านเองนั้นมีความสามารถเพียงแค่ฆ่าเหล่าผู้คนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของท่านเท่านั้น หน่อย มันยอกย้อน ไม่ได้ไม่ได้ข้าจะไปเถียงต่อล้อสู้กับมันไม่ได้ ขนาดเจียเลียนยี่ยังพ่ายแพ้ให้มันเลย แล้วข้าจะเอาอะไรไปสู้มันล่ะ ถ้าขืนไปพูดกับมันมีหวังได้อับอายเป็นแน่ อ๋อ จริงสิ องค์ชายใหญ่ กองทัพราชสีห์ทองคำของท่านน่ะ อยู่เมืองไปโถไม่ใช่หรืออย่างไรกัน
แล้วเหตุใดทำไมกองทัพของอาณาจักรร้อยค้างคาว
ถึงได้ผ่านเมืองของท่านง่ายแบบนั้นกันล่ะ
นั่นไง นี่ขนาดข้ายังไม่ได้เถียงกับมันเลยนะเนี่ย ชิบหายแล้วไง ปากของเจ้านี่นำพาความซวยมาให้กับข้าแล้ว